ต่อไปผู้สงวนคำแปรยตินะครับท่านอนุรักษ์ครับ ท่านปรับลดทั้งหมดใช่ไหมครับเชิญครับอภิปรายเหตุผลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภา ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กับผมอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหาร ท่านประธานครับผมเป็นคนเดียวที่ ขอสงวนคำแปรยติและตัดงบประมาณ เขียนไว้ว่าทั้งหมด คำว่าทั้งหมดก็คือผมไม่เห็นด้วย เหตุที่ไม่เห็นด้วย ก็เพราะว่า มันผิดกฎหมาย อย่างที่ท่านอ ขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านวรวัฒน์เอื้อพิญญพุลได้กล่าวไปแล้วนะครับผมเห็นด้วยว่า พระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยผิดกฎหมายและก็ขัดต่อวินัยการเงินการคลังซึ่งผมจะไม่พูดซ้ำนะครับ ฉะนั้น พระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่น่าจะเสนอเข้ามาในสภา ก็เนื่องจากว่า งบประมาณที่ท่านตัดโอน ไปนั้นเนี่ยเป็นงบประมาณซึ่งได้รับการพิจารณาจากสภาแห่งนี้ แล้วก็มีกรรมาธิการทำงานกันหามรุ่งหามค่ำมาหลายเดือน งบประมาณกว่าจะออกมาเป็นปีหกสามเนี่ย หน่วยราชการต่างๆที่ได้รับงบประมาณดังกล่าวเนี่ยกว่าจะของงบประมาณได้แทบเลือดตากระเด็น หลายโครงการมีความจำเป็นและผมจะกล่าวต่อไปนะครับฉะนั้นงบประมาณปีหกสามนี่ก็จะสิ้นปีงบประมาณอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ปีหกสี่เนี่ยก็กำลังจะนำเข้าสู่สภาสิ้นเดือนนี้ ท่านลองคิดดูนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ใช้เงินมากมายมหาศาลแค่ไหน ปีหกสามเหลืออีกสามเดือน งบกลางที่มีอยู่ที่เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีนั้นน่ะ ก็ยังมีใช้ และทำไมจำเป็นจะต้องไปโอนอีก งบประมาณฉบับนี้จะเข้ามาสู่สภาไม่ได้ถ้าไม่เป็นนโยบายของฝ่ายรัฐบาล แจ้งให้ทางข้าราชการนั้นไปตัดลดงบประมาณหลายกระทรวงทบวงกรมเพื่อนำมาใช้จ่าย เป็นอำนาจของท่านรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งผมเห็นว่า มันไม่ถูกต้อง และก็ผิดกฎหมายนะครับเงินกู้อีกหลายฉบับก็ยังรออยู่ยังมีงบประมาณอีกสี่แสนล้านที่จะเข้ามาสู่สภาแห่งนี้และยังไม่มีรายจ่ายและยังไม่มีรายการต่างๆด้วย ฉะนั้นเงินที่จะนำไปใช้บริหารประเทศตามที่ทางฝ่ายบริหารอ้าง นั้นเนี่ยผมเห็นว่ามันไม่มีเหตุผลเลยนะครับรัฐบาลชุดนี้กู้เงิน เป็นประวัติศาสตร์ของสภา แห่งประเทศไทยทำลายสถิติทุกรัฐบาลนะครับ เมื่อสักครู่ท่านผอ.สำนักงบประมาณกล่าวว่า ไอ้ที่ตัดโอนนั้นเนี่ยเป็นงบประมาณที่ไม่สามารถดำเนินการทัน ไม่สามารถที่จะใช้จ่ายได้ผมเรียนว่าท่านเป็นผอ.สำนักงบประมาณน่ะเงินใช้จ่ายที่ใช้จ่ายไม่หมดมันก็ตกเป็นรายได้แผ่นดินและมาตั้งงบประมาณใหม่ได้ จำเป็นอะไรที่จะต้องใช้ทุกบาททุกสตางค์ นะครับไม่มีความจำเป็น ถ้าที่จริงแล้วเนี่ยถ้าจะตัดงบประมาณหรือว่าโอนงบประมาณจริงทำไมไม่ตัดงบประมาณ รถไฟเชื่อมสามสนามบินครับท่าน เพราะรถไฟเชื่อมสามสนามบินนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยครับ ไม่มีประเทศไหนทำรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน โดยปกตินั้นรถไฟเชื่อรถไฟความเร็วสูงนั้นเขาเชื่อมเมืองเชื่อมภูมิภาค แต่มีประเทศไทยประเทศเดียวครับ ทำรถไฟเชื่อมสามสนามบิน ใครจะไปนั่งเครื่องบินไปลงสัตหีบแล้วก็นั่งรถไฟมากรุงเทพ ใครจะนั่งรถไฟ นั่งรถไฟจากกรุงเทพไปสัตหีบเพื่อไปขึ้นเครื่องบินไม่มีครับ ผมไม่ทราบว่าเอาเอาแนวคิดมาจากไหนมาสร้างไอ้รถไฟเชื่อมสามสนามบินแห่งนี้ แล้วก็การประมูลงานรถไฟเชื่อมสามสนามบินเนี่ยก็ไม่โปร่งใส ผมเป็นประธานอนุกรรมาธิการ รัฐวิสาหกิจ ได้ขอเอกสารข้อเสนอซองที่สี่ซึ่งเป็นเอกสาร ของกลุ่มกิจการร่วมค้าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้งและพันธมิตร ขอไปสามครั้งครับไม่ได้ ไม่ให้อ้างเหตุผลต่างๆนานาบอกว่าเป็นเอกสารของเอกชนไม่สามารถให้ได้ ผมเรียนว่าเอกสารเหล่านั้นเนี่ยเป็นเอกสารของเอกชนจริง แต่ว่าเมื่อยื่นและก็ได้สัมปทานของรัฐไปแล้วก็ควรจะเปิดเผย ให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบ เอกสารข้อเสนอซองที่สี่นั้น มีปัญหาแน่แต่ไม่ยอมให้ใคร วันนี้ผมได้ทำเสนอครั้งที่สี่ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคมและก็ผู้ว่าการรถไฟขอเอกสารเสนอของที่สี่ ถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องดำเนินการตามข้อบังคับการประชุมสภาต่อไปนะครับเรื่องนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องโควิดก็เช่นเดียวกัน รัฐบาลกู้เงินมหาศาลแต่ไปใช้งบงบโควิดไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรมนะครับ เช่น งบประมาณ ห้าพัน บาท สามเดือนให้ประชาชนสิบสี่ล้านคน ถามว่าประเทศไทยมีตั้งเจ็ดสิบล้านคนอ่ะ ส่วนที่เหลืออีกห้าสิบกว่าล้านคนไม่ใช่คนไทยเหรอครับ ท่านไปพิจารณาสิบสี่ล้านคนก็ไม่โปร่งใสซ้ำซ้อนคนไม่คนลำบากก็ไม่ได้คนไม่ลำบากกลับได้ ผมเสนอแนวทางโปร่งใส ให้รัฐบาลนี้เนี่ย พิมพ์รายชื่อผู้ได้รับงบประมาณนะครับเรียงกอไก่ไปถึงดอนฮูบลงในเว็บไซต์ให้มีการตรวจสอบว่าใครได้ไปบ้าง แล้วประชาชนจะเห็นว่า คนรวยได้ก็มีคนเดือดร้อนไม่ได้ก็เยอะนะครับ งบประมาณเงินกู้ ดอกเบี้ยต่ำสองปี สองเปอร์เซ็นต์ คนที่ได้ไปมีแต่คนที่ไม่เดือดร้อนคนที่มีเงินอยู่แล้วคนที่เข้าถึงแหล่งเงินอยู่แล้วมีเครดิตที่ดีอยู่แล้วแต่คนที่เดือดร้อนจริงๆกลับไม่ได้ เปิดร้านอาหารเปิดร้านนวดเปิดร้านอะไรที่มันมีปัญหาเนี่ย ไปขอไปของบเงินกู้ สองเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ได้ธนาคารปฏิเสธหมด ผมเสนอแนะวิธีโปร่งใสอีก ให้รัฐบาลเนี่ย พิมพ์ลงเว็บไซต์ว่างบประมาณเงินกู้ สองเปอร์เซ็นต์ สองปีเนี่ย บริษัทไหนได้ไปบ้าง เรียงตั้งแต่มากไปหาน้อย จากห้าร้อยล้านมาถึงหนึ่งล้าน ประชาชนจะเห็นทันทีว่าใครได้ไปบ้าง ฉะนั้นประชาชนก็จะเห็นว่าบริษัทที่ได้ไปนั้นเป็นบริษัทที่ไม่ได้ร้อนอะไรเลย แต่คนที่เดือดร้อนบริษัทที่เดือดร้อนไม่ได้รับการสนับสนุนเงินกู้เหล่านี้ เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลก็แสดงว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย ใช้งบประมาณใช้จ่ายโดย โดยไม่มีหลักคิด ไม่มีการตรวจสอบเพียงแต่ใช้อย่างเดียวแต่คนเดือดร้อนไม่ได้รับการเยียวยาไม่ได้รับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมถึงไม่เห็นด้วยกับการโอนงบประมาณครั้งนี้เพราะว่ารัฐบาลยังมีเงินอีกมากมายมหาศาล ที่กำลังจะใช้อยู่ นะครับ กลับมาถึงว่าการโอนงบประมาณครั้งนี้ที่ผมเห็นบอกว่าต้องตัดหมดนะเนี่ย จังหวัดมุกดาหารที่ผมเป็นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนอยู่ก็ มีผลกระทบมากมายขอภาพเลยครับ นี่ครับเป็นโครงการในกลุ่มจังหวัด ถูกตัดไปสิบล้านบาทโครงการนี้ได้รับงบประมาณประมาณสามสิบห้าล้าน แต่ตัดไปสิบล้านนี่ถามว่าอีกยี่สิบห้าล้านที่ตัดไปเนี่ย อีกสิบล้านที่ตัดไปยี่สิบห้าล้านที่เหลือเนี่ยมันไม่ทำเป็นมันไม่ทำได้ตามประโยชน์ของโครงการเลย ไปตัดทำไมพอตัดไปแล้วนี่ถามว่าโครงการ ก็คล้ายๆว่าเป็นโครงการพิการอ่ะไม่สำเร็จนะครับ ครับขอสไลด์ที่สองครับ สไลด์ที่สองก็คือของกระทรวงศึกษาในจังหวัดมุกดาหารถูกตัดไปสิบเก้าล้านหกแสนหกหมื่นสองร้อยบาท ในสิบเก้าล้านนี่มีทั้งโรงเรียนมีทั้งปรับปรุงไปซ่อมแซมโรงเรียนซึ่งถ้าท่านประธานเห็นภาพแล้วท่านจะเห็นว่าไม่น่าจะตัดเขาเลยบางโรงเรียนได้งบประมาณแสนกว่าบาทปรับปรุงซ่อมแซมโรงเรียนมันรั่วมันไม่มีที่จะเรียน มันลำบากมากแค่แสนกว่าบาทก็ถูกตัดครับ แสนกว่าบาทมีเป็นสิบสิบโรงและเขาดำเนินการแล้วเขาหาผู้รับจ้างไว้แล้วพร้อมจะซ่อมแซมหลังคาโรงเรียนซึ่งมันรั่วนักเรียนเรียนไม่ได้อย่างเงี้ย ผอ.โรงเรียนหลายโรงเรียนโทรหาผมว่าทำไมต้องมาถูกตัดในเรื่องแบบนี้ นะครับฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย คนที่ตัดงบประมาณเนี่ยไม่ได้ดูเลยความเดือดร้อนจำเป็นมีแต่ดูในเอกสารแล้วก็ตัดตัดจังหวัดนี้ตัดเท่านั้นจังหวัดนี้ตัดเท่านี้ผมเชื่อว่าแบบนี้เนี่ยมีทุกจังหวัด การตัดงบประมาณก็ต้องตัดในส่วนที่มันไม่ ใช้ไม่ทันหรือไม่ใช้หรือไม่จำเป็นหรือใช้แล้วเงินที่เหลือ แต่นี่เขากำลังจะใช้เขากำลังจะทำโรงเรียนให้เด็กได้เรียนได้แต่กลับไปตัดงบประมาณของโรงเรียนเขานะครับหลายโรงเรียนนะครับโดนไปสิบเก้าล้านหกแสนสไลด์ต่อไปครับ ของกระทรวงมหาดไทย ของกระทรวงมหาดไทยนี่เป็นงบประมาณที่สร้างเขื่อน รัฐบาลนี่สร้างเขื่อนให้แล้วหลายหลายที่เขื่อนป้องกันตลิ่ง แม่น้ำโขง อยู่ขอสไลด์ไปเรื่อยๆครับ ท่านดูนะครับที่จริงสร้างจะเสร็จอยู่แล้วเหลืออีกนิดเดียวล้านห้าแสนก็ไปตัด ฉะนั้นถ้าถ้าไปตัดงบประมาณลักษณะนี้พอน้ำมาก็ไปเซาะ เขื่อนที่ทำไว้ยังไม่เสร็จทำให้เสียหายต่อ การสร้างเขื่อน ป้องกันตลิ่งพันลิงน้ำโขงนะครับท่านดูครับไม่มากครับ เขื่อนนี้สร้างไปแล้วตั้งเจ็ดแปดสิบล้านแทบบางเขื่อนเป็นร้อยล้านแต่ไปตัดงบประมาณเหลืออีกนิดเดียวอยู่ปลายมัน ให้มันสำเร็จให้มันสวยงามก็ไปตัดผมไม่ทราบว่าไปตัดเพราะอะไรนะครับท่านดูนะครับไม่ไม่ไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่ล้านบาทแค่นั้นเอง ครับสไลด์ต่อไปครับ ต่อไปกระทรวงคมนาคมโดนตัดไปยี่สิบเจ็ดล้านสองแสน ในยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนนี่เป็นสะพานที่ชำรุดจะพังอยู่แล้วนะครับสไลด์ต่อไปเลยครับ เป็นสะพานที่ชำรุดจะพังอยู่แล้วนะครับ เขาป้องเขาต้องการจะไปซ่อมแซมสะพานเพราะมันจะพังจะหักก็ไปตัดถนนเนี่ยเป็นเป็นถนนลูกรังจนไม่มีจนรถไม่สามารถแทบจะไปได้ตั้งที่ท่านประธานเห็นในภาพก็ถูกตัดงบประมาณถามท่านผอ.สำนักงบประมาณว่าท่านได้ดูไหมว่าเขาตัดไปนะมันมีอะไรบ้างแต่ท่านกลับมาพูดในสภาหน้าตาเฉยบอกว่าตัดไปเพราะว่างบประมาณไม่ได้ใช้งบประมาณนี้ ไม่จำเป็นแล้วประกวดราคาไม่ทันไม่จริงครับ ท่านดูเลยครับมีเห็นเยอะแยะสุดท้ายนะครับเป็นโครงการ ในพระราชดำริ สไลด์ต่อไปครับ ท่านดูนะครับโครงการในพระราชดำริเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สร้างไว้เรียบร้อยถนนเข้าไปเรียบร้อยทางทำเขื่อนทำอะไรแล้วแต่ไปตัดอ่างเก็บน้ำออก ถามว่าไอ้ที่สร้างไปแล้วเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยมันใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยแค่ไปตัดออกสี่สิบเก้าล้านกว่าบาทเพื่อเพื่อเป็นอ่างเก็บน้ำ ฉะนั้นในประชาชนราษฎรที่จะใช้น้ำได้ตามโครงการพระราชดำริก็ถูกตัดออก คนที่ตัดออกไม่ดูหรอครับว่ามันจำเป็นต้องใช้อยู่มันจำเป็นต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ให้ให้ราษฎรได้ใช้น้ำหลายหมู่บ้าน สิ่งต่างๆเหล่านี้อยากฝากท่านผอ.สำนักงบประมาณและก็กรรมาธิการฝ่ายเสียงข้างมาก ไม่ใช่ได้แต่จะตัด ที่ผมบอกว่าให้ตัดหมดนั้นเนี่ยเพราะว่าถ้าจะไปตัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในในพระราชบัญญัตินี้มันตัดไม่ได้ มันตัดไม่ได้ครับ ถ้าตัดต้องตัดทั้งหมด คือถอนออกไปเลย ฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยในการที่จะมาโอนงบประมาณเหล่านี้เงินแค่ แปดหมื่นแปดพัน ล้านคณะรัฐบาลชุดนี้มีเงินหลายกองมากที่จะใช้ ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายใช้แบบไม่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่ไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนนะครับฝากกรรมาธิการฝ่าย เสียงข้างมาก สภาแห่งนี้ มีสภาเป็นเป็นสภาที่มาจากประชาชนผู้แทนแต่ละคนนั้นเนี่ยก็ มีสิทธิ์ที่จะพูดในสภาแห่งนี้ งบประมาณแห่งนี้ก็ ออกมาโดยที่เป็นปัญหาตลอดเวลาฉะนั้นในครั้งนี้ผมขอเรียนว่าในการที่จะเสนอพระราชบัญญัติโอนงบประมาณครั้งนี้ ผมไม่เห็นด้วยและขอตัดออกทั้งหมดครับ ขอบคุณครับท่านครับ
ครับ ท่านผู้สงวนอีกท่านท่านจิรายุท่านอภิปรายไปแล้วมั้งครับมาตราสองสามสี่ เพราะว่าท่านแปลเหมือนกันคือให้มีคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบท่านจะอภิปรายต่อไหมครับ
กราบเรียน